หอม อ่อนมาก หน่อไม้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มากินเมนูน้ำพริกอีกแล้วค่ะ น้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ ต้มแล้วก็ใส่พริกป่น ไม่ใส่มะนาวนะคะ คนละสูตรกันนะคะ บางคนว่าใส่มะนาวไหม ไม่ใส่แล้วมันจะอร่อยไหม มันคนละสูตรกันค่ะ น้ำพริกมันมีทั้งใส่มะนาวและไม่ใส่มะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปชะอมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงเนื้อใส่มันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งสด มิ้นรู้ว่าผักบุ้งสดเนี่ยคือกินเยอะๆมันไม่ดี มิ้นรู้นะคะ แต่มิ้นอยากกินสดค่ะ <laughs> วันนี้อยากกินแบบสดนะคะ เพราะปกติมิ้นก็กินแต่แบบต้มนั่นแหละ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม มีอะไรนะ พริกไทยแบบสดๆเลยค่ะกิน แล้วก็มีลูกเนียงอ่อน แล้วก็มีมะเขือพวงค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน ไปล้างมือกินข้าวกันดีกว่า เอ้ย ลืมบอกนี่เลย ไข่เจียวชะอมค่ะ หั่นชะอมมันเหลือไง มิ้นก็เลยเอามาทำไข่เจียวกรอบๆเลย หอมมาก ชอบกินแบบเกรียมๆ น้ำพริกปลาร้าต้มแบบใส่ขมิ้นค่ะ ที่ใส่มะนาวอ่ะ น่าจะเป็นสูตรคนไทยหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นสูตรกะเหรี่ยงนะคะ นี่เลย ขยำเสร็จก็จะประมาณนี้เลย กินกับหน่อไม้อ่อนๆเลยนี่ หน่อไม้แบบแขนงหน่อไม้อ่อนๆ ไม่ต้องกลัวมิ้นเป็นโรคไตนะคะ ปลาร้าไม่เค็มค่ะ <laughs> ปลาร้ามิ้นไม่เค็มค่ะ ใครซื้อปลาร้ากะเหรี่ยงไปแล้วเค็ม ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ มาใต้คอมเมนต์เลยว่าเค็ม ไม่มีความเค็มเลย มีคนบอกว่าปลาร้ามันต้องเค็มค่ะ ถ้าไม่เค็มไม่อร่อย อันนั้นก็แล้วแต่คนเนาะ ใครชอบกินเค็มก็ไปซื้อแบบเค็ม ของมิ้นไม่เค็มจ้า มิ้นจะบอกรายละเอียดเลยว่าไม่เค็ม หอม เนื้อนี่อย่างเหนียวอะ ขนาดเคี่ยวทั้งคืนนะเนี่ย กินแล้วติดฟันดีมาก แซ่บ วันนี้อากาศที่บ้านแบบร้อนแบบร้อนจริงๆ ไม่กล้าเปิดแอร์ เสียงมันชอบเข้าไปในไมค์ค่ะทุกคนดังมากอย่างกับฝนตกอะ เสียงแอร์ไม่ได้ดังมากนะ แต่ไมค์เนี่ยดัง มีหลายคนถามว่าทำไมกินเสียงดังจัง ซื้อไมค์แพงๆมาเพื่อที่จะให้กินแล้วดังค่ะ <laughs> เพื่อที่จะให้กินแล้วดัง ถ้าเกิดไม่ดังก็คือเราไม่ใส่ไมค์ก็ได้ มีมันฝรั่งเห็นไหม มันฝรั่งกับเนื้อ อารมณ์คล้ายๆแกงมัสมั่นแต่ว่าไม่เหมือนนะ รสชาติไม่เหมือน ติดคอดีมากเนื้อ เหนียว มันฝรั่งอร่อย แกงแบบนี้นะเหมาะกับมันฝรั่งมากๆทุกคน เห็นไหมพวกคนอินเดียเขากินกันอะ เมนูเขานี่มันฝรั่งเยอะมาก พวกแนวมัสมั่นพวกอะไรเงี้ย อร่อยมาก หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มแบบใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่เป็นหน่อไม้ปิ๊บนะคะ หน่อไม้ปิ๊บกับหน่อไม้แบบว่าเอามาต้มแบบสดๆอะ รสชาติคนละเรื่องกันเลยนะ ชะอมเนี่ย มีคนบอกว่า เอาชะอมอะไปทำซุป แล้วมัน เขาบอกว่าอร่อยนะ แต่ว่าชะอมมันขม ใครทำซุปชะอมแล้วชะอมขมเนี่ยคือชะอมต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะว่าชะอมเนี่ยมันเป็นผักที่หวานนะคะ จริงๆ ใครที่ไปทำซุปชะอมแล้วขม ในชะอมต้องมีสารอะไรแน่ๆ จริงๆ เพราะชะอมเป็นผักที่หวานมาก เขาถึงเอาไปใส่ในแกงเปอะแกงอะไรอย่างงี้ไง เวลาแกงหน่อไม้เห็นปะ อร่อยมาก เอามาทำซุป กินแบบ จริงๆมิ้นเป็นคนพูดมากกว่านี้นะ <laughs> แต่ว่าบางทีมิ้นมาดูคลิปตัวเองใช่ไหมพูดมากจริงๆนั่นแหละบางทีพูดเยอะเกิน เวลาอยากพูดต้องอดทนไว้นิดนึงค่ะ พูดเป็นช่วงๆไป เราจะเป็นคนที่แบบเวลากินแล้วเวลาได้พูดนะลืมกินค่ะ ก็คือพูดอยู่นั่นแหละ รู้ข้อเสียตัวเองนะ แต่ก็คือแบบบางทีมันก็ด้วยความที่มันเป็นนิสัยเราไง มันก็ห้ามยากอะ่ะ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิปมันยาวไปนะโมเยอะเกินอะไรเงี้ยคลิปนี้นะถ้าพยายามจะทำให้ไม่เกิน15นาทีอะพอเกิน15นาทีปุ๊บ มันไม่ค่อยโอเค มันไม่ค่อยนำแบบ มันจะไม่ค่อยขึ้นฟีดค่ะ ให้คนดูอะไรเงี้ย เหมือนประมาณว่าคลิปยาวเกิน เอาไปใส่ในแกงเปิดหน่อไม้อร่อยมาก อันเนี้ยชะอม น้ำพริก น้ำปลาร้าที่มิ้นขายนะคะ มิ้นไม่ได้ขายเป็นอันนี้นะ มิ้นขายเป็นตัวปลาร้าเลยอะค่ะ ตัวปลาร้าที่ต้องไปเอาไปต้มเองนะคะ มิ้นไม่รับประกันว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับมิ้น มิ้นกินอร่อย ก็คือซึ่งคนที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะมีคนที่ชอบกินและไม่ชอบกิน อาจจะมีคนที่ชอบกลิ่นและไม่ชอบกลิ่นนะคะ มิ้นก็ขอแจ้งไว้ ณ ที่นี้ด้วย เพราะว่าอย่าเอามิ้นเป็นบรรทัดฐาน ส่วนตัวมิ้นอะ มิ้นกินอร่อย ไม่งั้นมิ้นจะแบบไม่ได้มากินบ่อยๆ ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มิ้นขายเนี่ย บางคนบอกทำไมแบบว่าน้องมิ้นไม่เห็นมีโลกุงโลโก้เลย มิ้นไม่ทำเพราะว่ามิ้นไม่อยากจะทำราคาสูงค่ะทุกคน เพราะว่ามิ้นไปรับมาเนี่ยคือคนที่เขาขายเนี่ยเขาไม่ขายส่งนะคะ เขาขายปลีกอย่างเดียวเลย มิ้นจะรับมา 200-300 กระปุก เขาก็ไม่ขายส่งค่ะ เขาขายในราคาปลีกเท่านั้น ซึ่งคือเรารับมามันแพงอยู่แล้ว ก็คือถ้ามิ้นจะไปติดโลกุงโลโก้อีก ซึ่งมิ้นรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นไง เพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอดไป มิ้นจะขายแค่ช่วงนี้ให้คนชิม ถ้าวันหนึ่งที่มิ้นแบบขี้เกียจขายมิ้นก็ไม่ขายอะไรเงี้ย มิ้นอะคือแบบไม่ค่อยชอบขายออนไลน์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามิ้นรู้สึกว่ามิ้นไม่ค่อยมีเวลาตอบลูกค้าอะไรเงี้ย มิ้นก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ค่อยขายอะค่ะ จริงๆมิ้นถ้าเกิดมิ้นขายน้ำพงน้ำพริกก็ได้นะ แต่ว่าคือเป็นคนที่ขยันทำคลิปมากกว่า แต่ไม่ขยันตอบลูกค้า โอเค บอกมิ้นอุตส่าห์บอกว่ามิ้นจะไม่โม้แล้วนะ <laughs> เห็นไหม พอได้โม้ก็คือโม้ไม่หยุดอะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องกินตามใจมิ้นให้มิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนั้นก็คือจะกินจิปาถะทั่วไปนะคะ ไม่ใช่กินมือ ไม่ใช่กินข้าว อาจจะมีกินข้าว แต่ว่าไม่ใช่เป็นข้าวแนวนี้ ผักน้ำพริกนะคะ นั่นแหละ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ